สวัสดีกันด้วยนะครับ ท่านกำลังอยู่ในเกม Whack Your Boss นะครับ สำหรับคนที่ทำงานแล้วเจอหัวหน้าเคร่งครัดอย่างนี้แล้วเครียดนะครับ
No, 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 no.
เอามาถึงโนโน่เลย
Wrong, wrong, wrong.
ช้าช้าด้วยนะ
It's come to my attention that you're not measuring up.
เลยส่งงานฮะ ไอ้ลูกน้อง
You'll need to stay late.
ลูกน้อง
Again.
ต่อยแม่ง ดีดีเออ กูเป็นนักมวยไปฝึก ไปฝึกกับมากับบัวขาวมาครับ เอาไปต่อยหลังฉากงั้นนะ มาเล่นเกมต่อด้วยนะ ไม่แยแส เคียเนอร์ เอาใครเหรอครับ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด นี่แน่ นี่ อือตัวสั่น ตัวสั่นหนาวนะใช่ไหม เล่นด้วยนะ เอาเฮ้ย game over เลย เอาจึ๊บ ตัวดำๆใครครับ ไม่ต้องพูด อือเอื้อ โอ้ เลือดเต็มแล้วน่ะ เอา แม็กให้เลยนะ ยังมีหน้ามาเล่นเกมอีก โอ้ จึ๊บจึ๊บ ไม่ต้องพูด ชิง headshot เอือโอ้โห ทะลุหัวเลย เล่นต่อ โอ้ คลิปนี้มันสั้นนะครับ กดไปไวๆครับ เอา ดึงแหละนั่น บอสยิ้มแล้วน่ะ อืม ปิดก็ได้ ยอมแพ้ ยอมแพ้ ยอมแพ้สักที่ไหน นี่ หน้า หน้าเละไปละ บอสแม่งตายแล้วเกิดใหม่กี่ทีแล้วก็ไม่รู้ ยังมีหน้าเล่นเกมอีก
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
ช้าช้า ที่ก็พูดอยู่ แหละ
It's come to my attention that you're not measuring up.
หาว่าเราทำงานช้าครับ ทำงานช้า เห็นไหมกูเล่นเกมอยู่ ไม่รู้เรื่อง ดิ เออ เอาไปดอก หน้าจอแตกเลย ไอ้เหี้ยหน้าจอตาหน้าจอแตกว่ามึง นี่ฟังเพลงเนี่ย อ่า ฟิน เอาเอา ไอ้นี่ก็มาจัง
No, no.
อะไรเล่า นี่
You're fired.
แกจะสู้เหรอ เออ เอ อ
I'm gonna have you arrested.
เอา โอ้ โอ้ เอาฟังต่อด้วยนะ สุดยอดจริงๆเกมนี้
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
เยี่ยวพูดจัง
It's come to my attention that you're not measuring up. You'll need to stay late. Again. With no overtime.
มันมีแค่นี้ครับ
Your project has to be completely redone.
เฮ้ยเดี๋ยวสักครู่นะครับ
You can't seem to do anything right.
โอเค กลับมาแล้วนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่า อันนี้มัน อันที่ผมเล่นเมื่อกี้มันอันเก่านะครับ เอามาอันใหม่กันเลยครับ เสียงก็น่ากลัวจัง นี่ของเยอะกว่าเดิม ตอนแรกผมก็สงสัย ทำไมของน้อยจังไม่ต้องพูดนี่เฮ้ยตายไม่เตือนกูว่ามันอัปเดตอีอ้าวเอายังกระดิกยังกระดิกนี่เนี่ยนี่กระทืบซ้ำนี่หัวหน้าเหี้ยเออเฮ้ยเลือดเต็มเลยวะนั่งต่อด้วยนะมึงเนี่ยชิลไปละอืม
No, no, no. No, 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 no.
อะไรนักหนาฮะอู้โหเข้าไปซ้ำกันแล้วครับโหเข้าไปซ้ำกันเอาชีพออกมา
No, no!
โหเอาเอายังตามยังตามเอาโอไปต่อยกันหลังฉากทั้งนั้นเดี๋ยวสักครู่อ้าวมึง ทะลุ
No when. No want.
มึงทะลุมาไงเนี่ย <laughs> ของเยอะจังเลยมาทำไมฮะขอขอเล่นหน่อยครับกันไกลครับตีหือเลือดกระฉูดทำไมต้องมีเสียงน่ากลัวด้วยวะเอื้อดอกเดียวมึงนี่ก็ชิวเกิน อะไรฮะ เสื้อสวยนะ ขอยืมไปแขวนหน่อย เอาแขวนคอ เลือดไหล เฮ้ยเดมเราฟังเพลงแล้ว อืม ตืบตืบ เฮ้ยหิวน้ำใช่ไหมบอส นี่แน่ อยากกินน้ำนักใช่ไหม ได้ข่าวว่าคุณอยากดำน้ำ ฮะ อะไรอะ นี่ อยาก อยากกินน้ำนักใช่ไหม นี่แน่ นี่ เออ ฆาตกรรมโหด โอ้โห เลือดไหลเลย ขนาดนี้เลยเหรอครับ สุดยอดเนี่ย คุณเป็นลูกน้องที่กล้ามากๆเลยนะครับ
No, no.
อะไรเล่า เทศจอด อ่า เล่นเกม ดูดู ไม่ต้องพูด แม็ก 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 นี่ นามเละแล้วอ่ะ โห อยู่แม็กให้ สักครู่นะ โอเค มาละ เคลียร์ เคลียร์ ผมต้องรีบเล่นนะเนี่ย
No, no.
อะไรยักหนา
You're fired.
แกจะสู้เหรอ เออ เออ เออ
I'm gonna have you arrested.
นี่แหละ นี่แน่ เละเลย อืม ไม่ต้องพูด เอานั่งหน่อยไหม นั่ง นี่ปิดปากซะ <laughs> เฮ้ย อะไรอะ ไป อยากปีนได้ไหมบอส ฮะ ลงไปตายซะ ปิ๊ง เอ้า มึงยังหาเก้าอี้มา มานั่งอีกนะ ต่อยแม่งอะไรนักหนา เลือดน้ำดาวไหล นี่ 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 หมัดกูหนักเปล่า ต่อยไปเรื่อยๆ เฮ้อ อือหือ สุดยอด ได้สิบอันเนี่ย เหลืออีกตั้งเจ็ดอันแน่ อะไรนักหนาฮะ ดึงไม่ออก ดึงไม่ออก <laughs> มองเหรอ ผมยอมแพ้ครับ ซ้ำเมื่อไหร่ ไป หัวแตกนะ หน้าเละหน้าหล่อกลัวฮะ อย่าเออ ช่วงนี้ฝนตกนะบอส เอาโทษโทษ จะหยิบร่มให้ โอ้ สุดยอดไปเลยครับ เขามีแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
No when,
นี่แทง
no want,
นี่แทงถึงหัวใจทะลุข้างหลัง
no worry.
เออ เฮ้ย ตู้มีอะไรเหรอครับ เดี๋ยวตู้มีงานนะพี่
Stop. Have you lost your mind?
หยุดเหรอ
Interrupting me in the middle of a sentence. I ask for synergy and you give me— What's that?
ผมจะส่งงานครับ หยุด พูด
That file shouldn't be there.
เปิดทำไม ฉัน ขอตรวจหน่อยได้ไหม
You did it wrong.
ว่างานในเสร็จหรือไม่
Again. My God, that one's wrong too.
โอ้พระเจ้า
How many of your files are wrong?
งานนายไม่เสร็จเหรอเนี่ย
This one's wrong.
ดูสิ งานอื่น เสร็จไหม
This one too.
ถ้างานอื่นไม่เสร็จ โดนไล่ออกแน่
Wrong. Wrong.
ช้า ยังไม่เสร็จ
Wrong.
ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
Wrong.
นี่มึงก็พูดจังเล
Wrong.
ย ยังไม่เสร็จ
Wrong.
ยังไม่เสร็จ
Wrong.
ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
Wrong.
มึงพูดอะไรนักหนา มึงทำแทนกูให้สั่งอ่านที่เขานะ วันหนึ่งเป็นพันงาน นี่เลย อืม ไม่ได้ต่างอะไรกับครูกูเลยเนี่ย เออ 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 กระตุ้นสมองนี่นะเนี่ย อันนี้คือการนวดหัวนะครับ อืม เป็นการนวดหัวอย่างหนึ่งครับ คนนี้เป็นใครวะ ไปช้อปปิ้งหน่อยไหม ไม่ เอาไป เอาไป เออ เออ ไอ้เดี๋ยวผมเล่นไปแล้วนะ แต่มันจะนับเป้าแล้ว กระดิก กระทืบ กระทืบ ไอ้เลือดไหลไหมเออ เปื้อน เปื้อน นั่งต่อ อันนี้ผมเล่นไปแล้วเนี่ย ไอ้คีย์บอร์ดยังไม่ได้เล่น กูเป็นนักเลงคีย์บอร์ด นี่เนี่ย อัน อะไรนักหนา อย่าทำฉัน อะไรอ่ะ โอ้โห ยัดปาก นี่เนี่ย กระทืบ กระทืบเข้าปาก กินคีย์บอร์ดไปซะ ไอ้ นั่งฟังเพลงสบายใจ น้องคนนี้มันโหดจังเลยแหละ ผมเป็นเจ้ามายวันนี้ผมจะยอมมันทุกอย่าง <laughs> นี่ก็ มาอ่ะ
No, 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 no.
ไม่เข็ดเหรอครับ ไม่เข็ดใช่ไหม จึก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  นี่ อ้าว โอ้ มันจะชิวไปแล้วนะ มีอันอื่นเหรอครับ
No, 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 no.
นี่ก็มาจาก
Wrong, wrong, wrong. It's come to my attention that you're not measuring up.
จะเอาอะไรดีครับ มันไม่มีเลยครับ
You'll need to stay late. Again.
แก้วไง นี่แน่ อะไร อะไรนักหนา ฮะ นี่ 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 อยากกินกาแฟนักใช่ไหม เล่นต่อ ตืดตืด อะไรเอ่า ฮะ นี่ เล่นเกมอยู่ไม่เห็นหรอฮะ นี่ เอาไปอีกดอกยังไม่เห็นใช่ไหม หน้าจอคอมแตกเพราะมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย ยูวิน ตืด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  ตืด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  ฝัน ขอจบแต่เพียง